ถึงเวลาประกาศผลผู้ชนะการแข่งขันคณิตศาสตร์ระดับจักรวาลแล้ว หวังว่าจะเป็นฉันนะ ผมสิ ผมนะ ผมเองแหละ นี่น่าตื่นเต้นมากเลยอะและผู้ชนะก็คือ เจน ยินดีด้วยนะครับ สู้ต่อไปนะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ฉันตั้งใจกับเรื่องนี้มากเลย ขอบคุณนะคะ โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ไม่นะ ไม่เอาแบบนี้นะ ในขณะที่เจนเด็กที่เรียนดีเสมอ ฝันถึงชัยชนะทางคณิตศาสตร์ของเธออยู่นั้น นิโคลน้องสาวนักกีฬาของเธอ ก็พร้อมกับการออกกำลังกายในทุกๆเช้าของเธอแล้วล่ะ ตอนเช้าเนี่ยเหมาะกับการออกกำลังกายมากเลยนะ และเพลงแบบนี้แหละช่วยฉันได้เสมอ ตื่นมาออกกำลังกายกันดีกว่า เจนเธอเอาอีกแล้วเหรอเนี่ย เธอมีปัญหาเสมอเลยอะนิโคลเธอจะไม่ฟังเพลงเพราะๆบ้างเลยหรือไงเนี่ย ไหนมาดูหน่อยสิว่าวันนี้ต้องทำอะไรบ้างนะ เป็นสาวนักกีฬาที่สวยที่สุดในโลกงั้นเหรอ แล้ววันนี้ล่ะเป็นไง เป็นสาวนักกีฬาที่สวยที่สุดในโลกอีกแล้วเหรอ <laughs> แหมฉันพร้อมเสมอแหละ มาชั่งน้ำหนักตอนเช้าหน่อยดีกว่า นี่ฉันน้ำหนักขึ้นเหรอเนี่ย อะไรอะไม่จริงใช่ไหม น้ำหนักขึ้นมาครึ่งปอนด์เหรอ อุ๊ยตายแล้ว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ครึ่งปอนด์นี่นะ ใช่แล้วล่ะ นี่มันหายนะชัดๆ สงสัยฉันต้องรีบออกกำลังกายหน่อยแล้วล่ะ นี่แหละเยี่ยมไปเลย กีฬาเป็นทุกสิ่งในชีวิตของนิโคลเลยล่ะ เธอพร้อมจะออกกำลังกายทุกที่ทุกเวลา โอเค ถึงเวลาต้องแปรงฟันหน่อยละ ยาสีฟันฉันอยู่ไหนนะเยี่ยมเลย งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า อืม นี่มันง่ายเกินไปปะเนี่ย แบบนี้จะมีกล้ามได้ยังไงอะอืม นึกออกแล้วล่ะ ฉันสามารถแปรงฟันไปพร้อมกับการสร้างไบเซปของฉันได้ในเวลาเดียวกันเลย ใช่แล้ว แบบนี้จะได้ไม่เสียเวลา ยิ่งออกกำลังกายเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดี เคล็ดลับนี้เจ๋งไปเลย สงสัยฉันต้องเอาไปลงบล็อกหน่อยแล้ว แหม ตอนนี้ฟันก็สะอาดแล้วล่ะ แถมกล้ามก็ยังโตสุดๆเลยด้วย นี่แหละความสำเร็จทางด้านกีฬาของฉัน ถึงเวลากินมื้อเช้าแล้ว โอ้ฉันเกือบลืมไปเลยอ่าฉันว่าน่าจะนอนต่ออีกสักหน่อยนึง จะถึงเวลาไปโรงเรียนแล้วล่ะ โอ้จริงจังปะเนี่ย ใช่แล้ว คราวหน้าฉันไม่ควรจะทำการบ้านบนเตียงแล้วมั้ง <laughs> และสิ่งที่เจนสนใจมากที่สุดก็คือการเรียนและวิทยาศาสตร์ไงล่ะ สาวคนนี้พร้อมจะฝึกสมองของเธอเสมอ แว่นตาของฉันต้องสะอาดสุดๆ ฉันจะได้มองกระดานชัดๆ เยี่ยมไปเลย ตอนนี้ถึงเวลาหาอะไรกินหน่อยละ สวัสดีนักกีฬาทุกคน การที่จะแข็งแรงอย่างฉันไม่ใช่แค่การออกกำลังกายเท่านั้นนะ คุณต้องใส่ใจเรื่องอาหารการกินด้วย ตอนนี้ฉันกำลังจะหาของกินแล้วล่ะ ฉันหิวมากเลย และนี่คือมื้อเช้าสำหรับสาวนักกีฬาอย่างฉัน มันมีโปรตีนสูงมากเลยนะ แถมมีคาร์โบไฮเดรตด้วย ไม่เห็นจะน่ากินเลยอะตอนที่ฉัน diet เนี่ย พวกนายไม่อยู่ในสายตาฉันหรอกนะ ฉันกินมื้อเช้าแบบนี้ดีกว่าเยอะ อืม แต่แค่นี้ไม่พอสำหรับฉันหรอก
Mm.
แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย กินให้อร่อยนะจ๊ะ อืม นี่มันอร่อยมากเลยล่ะ หนังสือเหรอ นี่แหละสิ่งที่ฉันต้องการเลย อิวเธอน่าจะอ่านหนังสือบ้างนะ เจน แล้วเธอจะมีแรงไปเรียนเหรอ แหม เธอก็ฝึกร่างกายของเธอไปเถอะจ้ะน้องสาว เดี๋ยวฉันจะฝึกสมองของฉันเอง เจนมาแข่งกันดีกว่าว่าใครจะไปถึงห้องเรียนเร็วกว่ากัน ใครแพ้เลี้ยงมื้อเที่ยงด้วยนะ ไม่เอาว่ะ โหเอ้ยอย่ากลัวไปหน่อยเลย เจน ดูนั่นสิ professor ที่เธอชอบมาทางนี้แล้ว ไหน ฉันไม่เห็นเห็นเขาเลยอ่ะเออเป็นแบบนี้ตลอดเลย อ้าว นี่มันหนักมากเลย โอ้ย ฉันเบื่อการแกล้งแบบนี้แล้วนะ สักวันเธอต้องโดนฉันเอาคืนแน่ นิโคล เร็วเข้า ดังๆหน่อยสิ พวกเราจะได้รู้กันแล้วแล้วครับ ว่าใครจะได้เป็นนักกีฬาที่เก่งที่สุดในจักรวาลแห่งนี้ แล้วคนนั้นก็คือ นิโคล ยินดีด้วยนะครับ ใช่แล้วล่ะ ฉันรู้อยู่แล้วว่ารางวัลนี้ต้องเป็นของฉัน <laughs> พวกมนุษย์ต้องขี้โกงแน่เลย ฉันก็พยายามเต็มที่แล้วนะ ขอบคุณทุกคนที่เชื่อในตัวฉันนะจ๊ะ นิโคล โอ้ ขอโทษทีนะคะคุณเมเยอร์ หนูจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว ขอโทษทีนะคะ หนูมาสาย หนูโดนดัมเบลทับนะคะ <laughs> มีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นแหละเจนที่จะมีปัญหากับดัมเบลน่ะ ดูเธอสิ ฉันไม่เห็นว่ามันจะตลกตรงไหนเลยนะ สงสัยตาเธอจะมีปัญหาแล้วล่ะอ่าแอม เจน นั่งก่อนสิ นิโคมาหน้ากระดานเร็วเข้า ไอรีน เธอไปให้หน่อยสิ ก็ได้ค่ะก็ได้ หนูกำลังไปแล้วค่ะ งั้นนิโค ช่วยแก้สมการนี้ทีนะ มาดูหน่อยสิว่าใครจะหัวเราะดังกว่ากัน โอ้ ข้อนี้มันง่ายจะตาย ร้อยบวกร้อยเนี่ยนะ ใครก็ได้ช่วยฉันทีสิ ร้อยบวกร้อยได้เท่าไหร่กันนะ ฉันต้องถามใครสักคนหน่อยแล้วล่ะ เป็นอย่างที่ฉันคิดไว้เลย โถ่เอ้ย ขอหนูช่วยน้องสาวของหนูหน่อยได้ไหมคะ ได้เลยจ้ะเจน ขอบคุณค่ะ นิโค ร้อยบวกร้อยก็เท่ากับสองร้อยไงล่ะ ฉันดูแล้วล่ะ ว่าแล้วมันต้องเท่ากับสองร้อยใช่แล้วนิโค ถูกแล้วเลยจ้ะ ยินดีด้วยนะ ขอบคุณมากนะพี่สาว มาแปะมือกันหน่อยดีกว่า เออ อืม น่าสนใจมากเลย เฮ้ย ฉันกำลังเรียนเรื่องการไฮไฟฟ์อยู่นะ ทุกคน วันนี้เราจะเรียนเรื่องพฤติกรรมที่ดีกันนะ ฉันขอแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักศิษย์เก่าของเราที่กำลังรับโทษอยู่ในเรือนจำตอนนี้ เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย พวกเรามาเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอีกแล้วเหรอ งั้นจำไว้นะทุกคน ทุกคนควรทำตัวให้ดีและอย่าไปทำร้ายคนอื่นเขานะ พ่อหนุ่มแว่นคนนั้นน่ารักมากเลยอะอยากรู้จังเขาจะฉลาดมากแค่ไหน ดูเหมือนว่าแม่สาวคนนั้นจะเป็นนักกีฬาด้วยนะเนี่ย เออ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ นี่นาย พูดว่าอะไรนะ ดูนี่หน่อยเป็นไง ว้าว เธอเจ๋งมากเลยอะ ฉันก็อยากมีกล้ามแบบนั้นเหมือนกัน ฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลย เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย จริงด้วยนะ เขานี่อ่อนสุดๆ ฉันเข้ายิมทุกวันเลยจ้า เธอสวยมากเลยอะนี่ สวัสดีครับ ผมมีของมาให้คุณด้วยนะ นี่ไงครับ อืม นี่มันอะไรกันเนี่ย ว้าวฉันทำโจทย์เลขได้ดีกว่านี้ตั้งเยอะ พวกเราเกิดมาเพื่อโอ้อย่างน้อยฉันก็พยายามแล้วนะ สุดท้ายก็มีคนชอบฉันสักทีฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะ นี่ฉันฝันไปหรือเปล่าอะ นี่แม่สาวนักกีฬาอะไรแล้ว ใจเย็นก่อนนะผมมีของมาให้คุณด้วยล่ะคุณชอบไหมล่ะครับ เออนี่มันโรแมนติกมากเลยอะเธอชอบมันด้วยล่ะ ดูเหมือนว่าหนุ่มๆและสาวๆของพวกเราจะชอบอะไรเหมือนกันนะ นี่นักโทษทุกคนออกไปจากห้องนี้ได้แล้วไปคุณเมเยอร์ครับอะไรอยู่บนเพดานก็ไม่รู้นะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะไหนอะตรงนั้นไงครับ สาวๆนี่ของคุณครับ โอ้นายน่ารักมากเลยพวกนายทั้งสองคนออกไปเลยนะ ฉันบอกให้ออกไปไง สาวๆลืมเรื่องนี้ไปเถอะนะโอ้วัยรุ่นพวกนี้นี่นะว้าวมันสวยมากเลยอะ เหมาะกับฉันไหมนะ ฮ่าฮ่าเธอดูเหมือนหอยทากเลยอะเธอไม่เข้าใจหรอกจ้ะเนี่ยมันเลนส์สุดพิเศษเลยนะมันอัดวิดีโอได้ด้วยเจ้าเด็กเนิร์ดตลกมากเลย หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ วันนี้ฉันต้องทำอะไรบ้างนะ วันนี้วันแรกของขวัญเลยเนี่ย อะไรนะฉันไม่ชอบให้ใครมารบกวนการออกกำลังกายของฉันนะโอเคเอางั้นก็ได้แหมเธอพร้อมแล้วใช่ไหมจ๊ะ ใช่แล้วล่ะฉันว่าเธอต้องชอบของขวัญของฉันแน่นอน เปิดเลยสิ ไม่จ้ะไม่น้องสาวเธอเปิดก่อนเลย โอเคงั้นก็ได้ น่าตื่นเต้นมากเลยอะอะไรกันเนี่ย นี่มันหายากสุดๆเลยนะเธอไม่ชอบหรอเอ้ยฉันชอบมากเลยฉันชอบลูกบอลนี้มากเลย ฉันดีใจมากเลย ดูแล้วแหละว่าจะเอาไปทำอะไรดี สามแต้มไปเลยคุณเมเยอร์เหรอน่ะอะไรของเขาอะตาฉันแล้วล่ะใช่เปิดเลยสิจ๊ะโอ้กล่องมันหนักมากเลยอะจะใช้หนังสือไหมนะจริงปะเนี่ยเออเป็นอะไรไปหรอ ฉันเลือกนานมากเลยนะ เธอดูไม่สนใจมันเลยอะ ยังไม่หมดแล้วนะฉันสักลายใหม่มาให้เธอด้วยอะ อะไรเนี่ยเรื่องกีฬาอีกแล้วเหรอเจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะฮะอุ๊ปส์ ผิดข้างดูนี่สิ เธอต้องล้อฉันเล่นแน่เลยใช่ไหมฮะ ฉันก็พยายามเต็มที่แล้วนะรู้แล้วล่ะกีฬาคงจะสำคัญกับเธอมากสินะ เด็กเนิร์ดเนี่ยมันน่าเบื่อจริงๆ ฉันพยายามที่จะใช้เวลาส่วนใหญ่ของฉันเพื่อซิกแพคของฉันนี่แหละตาเธอแล้วจ้านี่ไงล่ะ นี่แบบนั้นมันผิดกฎนะ สิ่งสำคัญเลยก็คือฉันยังได้ออกกำลังกายเพื่อซิกแพคของฉันนะอย่างน้อยฉันก็ไม่แกล้งทำตัวเป็นมืออาชีพด้านหมากรุกหรอกจ้ะฉันนี่แหละตัวจริงเรื่องหมากรุกเลย ว่าแต่เธอจะคาบดัมเบลไว้แบบนั้นทำไมอะ เอ้ยนี่มันเช้าแล้วเหรอเนี่ย ถึงเวลาต้องตื่นไปวิ่งก่อนแล้ว อืมทำไมวันนี้รู้สึกแปลกๆนะโอ้นี่มันหนังสือเหรอเดี๋ยวนะ ทำไมหนังสือมาอยู่ในมือฉัน ตอนนี้ฉันใส่แว่นตาด้วยเหรอเนี่ยดูเหมือนจะมีอะไรผิดปกติเจนอรุณสวัสดิ์จ้าถึงเวลาอ่านหนังสือตอนเช้าแล้ว อืมฉันไม่เห็นจะจำได้เลยว่าฉันเคยอ่านหนังสือแบบนี้ด้วยอะอะไรกันเนี่ยนี่มันไม่ใช่ของฉันนี่นาฉันรู้สึกมีแรงเยอะเลยอะ นี่มันอะไรกันเนี่ยไม่เห็นจะเข้าใจเลย ส่วนตัวฉันเนี่ย รู้สึกอ่อนแอมาก ไม่มีกล้ามเลยด้วยแล้วก็ไม่มีแรงเลยว่าแต่ทำไมหัวมันหนักขนาดนี้นะมันหนักอะไรของมันก็ไม่รู้อะ นิโคนั่นมันเรียกว่าสมอง โอ้ เพื่อนๆถ้าทุกคนอยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปบอกเรามาได้ในคอมเมนต์ข้างล่างเดี๋ยวเราจะมาทำภาคสองให้ดูเองเจนช่วยฉันทีสิ